สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ้อพูดไทยไม่ได้เหรอเฮ้อทำไม ชื่ออะไรครับ ไม่รู้เรื่องเหรอ พูดภาษาอังกฤษเป็นไหม พูดภาษาเยอรมันเป็นไหม ไม่เป็นเลย พูดภาษาอังกฤษเป็นไหมโอ้ไม่เป็น สวัสดีครับ พูดภาษาไก่เฉยๆใช่ไหม ใช่ไหม สวัสดีครับ พูดภาษาอังกฤษเป็นไหม Can you speak English? พูดภาษาไทยได้ไหม Can you speak Thai? สวัสดีครับ พูดภาษาไทยได้ไหม
อ่าเดี๋ยวคนต้องการเข้ามา อ๋อ
เฮ้ยเยอะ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 แยะจัง <laughs> ไก่จูนพูดภาษาไทยเป็นไหม
เป็นกุ๊ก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 
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
อืม
พูดภาษาเยอรมันเป็นไหม
ไม่เป็นกุ๊ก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 อืม
พูดภาษาอังกฤษเป็นไหม
อืม
ไม่เป็นใช่ไหม
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก